บักแต่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน
สวัสดีครับ
บ่าวอุดรมาแล้้วเชฟยันก็มาแล้วนะครับก็กลับมาพบมาเจอกับพ่อแม่พี่น้องบองปะโอนกรุ๊ปรูปกันเนี่ยเหมือนเดิมวันนี้นะครับเราสองคนนะครับอยู่ที่นี่นี่ดูนี่
บ่าวอุดรมาแล วนะครับ มาอยู่ที่บ้านกกอกนะครับ เดี๋ยวส่องดูก่อน
บ้านกกอกนะครับหลังจากบ่าวอุดรยังไม่เคยมาครั้งแรกใช่ไหม
<laughs> บ้านกกอกครับเนี่ย ครั้งแรกครับครั้งแรกเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับผม
ครั้งแรกในชีวิต ผมที่เคยมานะครับวันนี้บ่าวอุดรไปซื้อ
ครับ จะพา
บ่าวอุดรซื้อจอบมา จะพากันไปขุดหนูได้ยินข่าวว่ามี
ไป ขุดหนู มีหนู
เจ้าของฟาร์มหนูใหญ่ที่สุดที่จังหวัดมุกดาหาร
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรา
เมื่อกี้ก็ผ่านมาอยู่เห็นอยู่
เห็นบ่ ได้ยินว่ามันอยู่แถวนี้บ่
แถวนี้แหละครับไปดู
เดี๋ยวเอิญนะ แต่ บักแต่
บักแต่
นี่ดูนี่เขาย้ายไปแล้วครับท่านผู้ชมย้ายไปแล้ว นี่เหลือแต่ป้ายนะครับท่านผู้ชมเหลือแต่ป้ายเพราะว่าองค์พญานาคย้ายไปอยู่นู้นอำเภอ นี่อย่างวะวานอนนิวาสนะครับบ้านจำปาดงนะครับตอนนี้นะครับเราก็มาติดตามสถานการณ์บ้านกกอกนะครับหลังจากองค์ปู่ปริจิตร ย้ายไปอยู่กกอกแล้วนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับหลายท่านคงเห็นเนาะคงเห็นเป็นพื้นที่ของที่เขามาอย่างนี้กันอ่ะเงือบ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 แบบนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับถ้าจะทำแบบนี้นะครับต้องไปดูที่ จำปาดงเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ได้ยินข่าวว่า จะมีนางรำจาก กกตูมกกอกนะครับไปที่ จำปาดงนะครับเนาะแล้วก็จะเห็นความสวยสดงดงามที่นู่นครับส่วนที่นี่ก็เอาไว้ให้ บักอัจฉริยะนะครับมันอยู่ตรงนี้แหละ นี่แหละมันอยู่ตรงนี้แหละบักอัจฉริยะอยู่ตรงนี้แหละมันมาซื้อที่ไว้ อยู่ตรงนี้นะครับ กับบักแต่บักแต่บ่ อัน ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่ากำลังจะทำอะไรนะเท้าสะเก็ดเงินสะเก็ดทองใช่ไหม ไม่ใช่ไหมบ่าวดอน บ่าวดอน สะเก็ดเงินสะเก็ดทองอยู่ใส่เท้าสะเก็ดเงินสะเก็ดทองไหม
บ่มีขึ้น ค่อยขึ้นแล้วบ่ค่อยมีเป็นจวด
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้นะครับก็คือบ่าวดอนไม่ได้ยินนะครับเพราะบ่าวดอนกำลังไปดูเท้าสะเก็ดเงินสะเก็ดทองอยู่ทางนู้นนะครับ วันนี้เราก็มาดูนะครับว่าหลังจากที่มีองค์ปู่ยาวจากนู้นนะครับมาถึงนี่นะครับตอนนี้ไม่มีนะครับแล้วก็แฟนเอิร์เติร์ดนะครับเหลือแต่ป้ายนะครับป้ายเขาประกาศว่า ประกาศตรวจยึดนะครับอะไรประมาณนี้เลยครับตอนนี้เขาก็น่าจะเอาพื้นที่นี้ ไว้เป็นที่ของหลวงแล้วก็ปลูกป่าตามที่ผมได้ยินตามข่าวนะครับใช่ไหมเสี่ยบอย
ครับผม
อ้าวเสี่ยบอยดูผมอยู่นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามผมนะครับเสี่ยบอย
ครับผม
เอาอยู่ อันนี้ก็มาดูครับอากาศร้อนครับตอนกลางวันนะครับ ตอนเย็นอากาศน่าจะสวยสดงดงามแล้วก็อากาศเย็นนะครับ วันนี้เราก็จะถ่ายดูทุกช็อตทุกมุม วันนี้เราไม่ไปไหนเราอยู่ที่ บ้านกกอกนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับเนาะ วันต่อไปเราอาจจะไปเรื่อยๆเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ตามข่าวตามที่เราจะไปได้นะครับ เพราะว่าอยู่ข้างหลังนี่ก็เสี่ยบอยครับ เสี่ยบอยหมูสดนะครับเป็นเจ้าของเคียงหมูที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสกลนครนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ จังหวัดสกลนครปะวะ
ครับผมอยู่สกลครับ
โอ้ยเนาะ
ครับผมอยู่สกล
โมจากกันทะดนเราก็บ่ฮู้จากกันว่าจังหวัดหยังอ๋อครับผม
ครับ โอ้ครับอยู่สกลนครครับอยู่อำเภอวานอนครับเอาเป็นยังไงสวัสดี FC สวัสดีคร
ครับผม อยู่อำเภอวานอนครับผมเข้ามาอย่าลืมัเข้ามาดูช่องเชฟยันอย่าลืมติดตามช่อง
บ เสียบอยหมูสดครับ
ครับผมคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับคลิปหน้ามันกันต่อสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บบ๊ายบายปุนปุน